สวัสดีครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับสกลนครอำเภอพังโคนครับบ้านเสียงเพียวตัวเนี่ย นั่นน่ะเจ้าของร้านเพิ่นนี่เพิ่นว่าให้มาเบิ่งในร้านเพิ่นเปิดใหม่ นะครับสิคุยกันรู้เรื่องบ่รู้นะครับพี่น้อง จักสิคุยกันรู้เรื่องบ่เจ้าของร้าน คุณครับพี่น้อง ยืนแบบบ่เปิดไฟเลยยืนมืดคืออยู่ฮัลโหล ไอ้ อะไรมันก็ได้สิได้มาสิกระบ่ได้บ่แก
จะเป็น
อะไรสิมากันนี่วะน่ะ
จะเป็นบ้าบ่
เอา
เอ้ย
เออสบายดีน้องสบายดี
ครับ สบายดีครับผม
ปาดเปิดร้านเองเลยว่ะซุมื้อนี่
ครับผม
น้องชาลี
ครับผม
ชาลีนามสกุลหยังเกาะ อันซื้อเฟซอ่ะ
ไอ อันอึมบาเบ้อ๋อ
ไอ้อ่านผิดอ่านถูกบ่จำชาลีอินบับเบ้
ครับ ครับผม
โอ้มาเปิดร้านก็ไผน้องอยู่เนี่ย
ครับเปิดก็เปิดครับผม
ซื้อร้านหยังเกาะ
อันบันบำบัดครับ
บำบัดโอ
ครับผม้ แล้วก็มีลาบ
ตะกี้ก็ยังเป็นลาบเคียนยาคือบางสั่ง
ลาบกันยาอยู่อีกอำเภอหนึ่งครับ
โอ
ค้รับเปิดสองครับแม่นครับ
เป็นสองสาขา เปิดก็เพื่อย
ครับผม
โอ้ปัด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 ร้านใหญ่เติบอยู่เนี่ย
ครับผม
เป็นเปิดกลางคืนนั่นปะ
ครับเปิดกลางคืนครับ
เปิดกลางคืนพี่น้องครับน้องชาลีนะครับตะกี้เคยอยู่น้ำกันนะครับตั้งแต่สมัยอยู่ผับเพิ่นว่าเปิดร้านใหม่มาซอยผมได้อ้ายเพิ่นว่า
ครับผม ครับ
มาโถอ้ายมาแต่สปลาวอ้ายกัอยู่บ้านไปต่อพาสปอร์ต
ครับ ครับผม
นึกว่ามันคนต่างชาติพี่น้องครับเว้ากันรู้เรื่องว่าน้องสนอกว่า นี่แหละครับตะกี้เรียนน้ำกันอยู่ทั้งผับกันจังซี่ล่ะ
ครับ
เว้าบ่รู้เรื่องดอกบัดสุดท้ายกันมาเฉลยกันนะครับเป็นจังไดในร้านเฮาบรรยากาศ เปิดได้จักมื้อจักเดือนจักปีเลยเด้อเนี่ย
เปิดได้ที่หามือนะครับ
ฮะ
ที่หามือตั้งแต่
อยู่นี่นะ
ครับแม่นครับแล้วก็ญี่ปุ่น
นี่เนาะ
อันนั้นนี่เปิดโดนแล้วครับไป
เปิดโดนแล้ว
ครับช่วงโควิด
ข้างในก็
ว่าจะใหญ่
เดี๋ยวได้เข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเดี๋ยวล็อกรถก่อนนะครับเดี๋ยวน้องชาลีพาไปเบิ่งในร้านครับ
ครับผม
แหมพาเบิ่งบรรยากาศในร้านข้างนอกก็นั่งชิวได้เนาะชาลีเนาะ โอ้โหร้านบำบัดว่าที่ซื้อร้านเป็นยังก็ต้องบำบัด <laughs> เออชาลีเฮาแน่นอนกระดาษเลย มาอันเปิดร้านกับเอื้อยเนาะปาดร้านใหญ่เติบตัวเนี่ย เป็น บ่แม่น200กว่าโต๊ะผมตัวไหนประมาณไหนบ่ชาลี โอ้ สีแดงมักจะมักสีแดงเนาะ
ครับแม่น
เออใส่ละเอื้อย
นี่ครับนั่ง
คุณพี่อยู่ไสเอาอยู่พี่ติอยู่เคาน์เตอร์ไปติโอ้เอื้อยคืออยู่มืดแต่เนาะสวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีค่ะ
ชาลีโทษนำผมหลายฝ่าหลายปีแล้วตั้งแต่ผมอยู่สปปลาวพุ่นกลับมาก็เลยว่าอันมาเล่นน้ำผมในอ้ายว่าซั่นว่า
บินตรงมาบ่หรือขี่เฮลิคอปเตอร์มามื้อนี้
ผมมาต่อพาสปอร์ตแล้วก็เลยเอา
เจ้าเป็นคนลาวบ่จะคือได้บ่ต่อพาสปอร์ต
พาสปอร์ตอยู่บนเด้ คนลาวยังจะต้องมาต่อพาสปอร์ตอยู่ไทยเดียวนี่
เอาก็ว่าบ่ต่อพาสปอร์ตเนาะ
<laughs> ผมมาต่อพาสปอร์ตพาสปอร์ตผมเบิดอายุ5 ปีต่อเป็น10 ปีแล้วบัดนี้ เปิดอยู่นี่จักเดือนละเอ้ย
ถ้าได้ก็เปิดค่ะ
หาแต่เปิดชาลีว่าประ
ยังพออาทิตย์หรอบ่เฮ้อ
มาณพออาทิตย์ไปชาลีว่า
ยังเนาะ
ยัง
นี่ครับร้านบำบัดโอ้แน่นอนเลย บ้าน อำเภออันพังเคน
ทางโค้
พังโคนพังโคนโอ้ย อำเภอพังโคนบ้านใน
บ้านทาง
เสียงเพียวบ้านเสียงเพียว
ครับบ้านเซ็กเพียว
เสียงเพียวมาเล่นน้ำจักเทือบ่เดี๋ยวอยู่นี่
มาดูอยู่ครับ
บรรยากาศไว้แน่นอนเลย100กว่าโตเกือบ200ได้บ่ ชาลี
80ติ ครับ80
ผู้ใดก่อมาซอยกันเนี่ย
มีก็อดซิลล่าครับ
โอ้กอดซิลล่า
ครับ
โอ้ยกอดซิลล่าตะกี้ก็อยู่น้ำกันอยู่ในที่นายตะกี้กอดซิลล่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
น้องกอดซิลล่า พักหลังๆเห็นไปกับทีมงานพี่บอลเชิญยิ้มแม่นบ่
ครับครับแม่
กอดซิลล่ามื้อแลงก็มาตัวสั่น
มา
โอ้เดี๋ยวพ้อกันสั่นมื้อแลงพี่น้องครับ นี่ละบรรยากาศผู้ใดผ่านมาแถวอำเภอพังโคนนะครับพี่น้องแวะมันร้านเอื้อยครับน้องชาลีเด้อครับเด้อซื้อร้านว่าร้านบำบัดอยู่ติดตลาดยังก่อนนี่
ชิวๆครับ
ตรงร้านตลาด ตรงข้ามตลาดชิวๆนะครับสังเกตปั๊มไอ้ปั๊มเขียวๆปั๊มพี่ที่เนาะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปั๊มพี่ที่ไปพาไอ้ยางรอบังดู
ครับ ครับผม
โอ้นักร้องสาวมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับนักร้องสาว แน่นอนแน่นอนแม่ขั้วติบ้านแม่ขั้วยังแต่งตัวเป็นนักร้องสาว อู้เดี๋ยว มันมืดมันมืดมันมืดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคักๆก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคักๆก่อนแม่ขั้วนะครับขนาดแม่ขั้วนะครับนี่แต่งตัวป๊าดคอยว่านักร้องสาวว่าหามันมืดแล้วเนี่ยบ่คักปานไหน ขนาดแม่ขั้วได้ชาลีก็ได้นอนเถอะ ป๊าด
ครับแบบว่า
แน่นอนเนาะ บ่ได้ไปไสเลยซุมื้ออยู่แต่ร้านแม่นบ่
ครับแม่นช่วงนี้บ่ได้ไปไสเลย
หลังงานนั้นที่บอกทีวีงานต่างๆงานรายการบ่ได้ไปแล้วหรือจังได
ก็มีไทยเนี่ย
มีถ่ายอยู่เนาะถ่ายเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ
ทีมงานของไอ้ฝ่ายเมฆะมาหาบ่น้องฝ่ายมาบ่
มากินข้าวอยู่นี่ครับ
โอ้น้องฝ่ายก็มาหา
ครับผม
นะครับทีมงาน อันอยู่ที่เคยไปถ่ายนำกันตะกี้เนาะ
ครับผม
ไปพาอ้ายเบิ่งหยังเขามาร้านแล้วต้องพาเบิ่งซะก่อน ก่อนลูกค้าสิเข้าเดี๋ยวเสียงเพลงมันขึ้นมาจักหน่อยก็สิบ่ได้ปั่นถ่ายคลิปแล้วเด้นี่ บาดเถอะ เป็นผับหน่อยๆตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
เฮาเล่นเพลงแนวใดวาไรตี้
เรียนวาไรตี้ครับผม
โอเคโอเค อ่านนักดนตรีจักคน4ชิ้น
ครับแม่นที่
มื้อแลงเข้ามาบ่นักดนตรี
เขามาครับผม
โอเคได้ กอดซิลล่าหน่อยก็มาอีก
ครับ
โอ้เป็นจังได๋จะให้อ้ายมากกว่ามาจังไดความคิดแนวใดจังให้อ้ายมา
เอา ก็มาเล่นนำกันนะม่วนๆเนาะ
อ๋อให้มาเล่นน้ำมามวน
ครับครับผม
ว่าเปิดร้านใหม่
ครับผม
บัดนี้คันอ้ายว่าอยากให้ไปเล่นน้ำอยู่ลาวไปบ่
ได้ไปซอยได้
เมื่อเปิดวงเมื่อไล่สดกลุ่มปิดจังซี่เนาะไปซอยกันได้เนาะอ๋อ
ครับครับครับคิดฮอดลาวอยู่ครับ
โอเคโอเคตะกี้เขาไปอยู่ไสก็อยู่ไอ้
ร้าน
พลอยไพลิน
ครับแม่นโอ้เด็ดเด็ดครับ
เนาะ อยู่ <laughs> เวียงจันทน์ตะกี้เนาะ
ขายลูกชิ้นบ่ ครับครับ
แน่นอนแน่นอนเกิดพ่อสมัยเก่า
ครับ
นะครับเอา ขบวนมีกองชุด
ครับผม
มีคีย์บอร์ดมีกีตาร์มีเบสบ่กีตาร์จักตัวเฮาใส่
กีตาร์ตัวหนึ่งครับ
กีตาร์ตัวนึง
ครับ
กีตาร์โซโล่เลย
ครับแม่นครับ
คีย์บอร์ดคุ้มเอาเนาะ
ครับ
โอเค ร้านก็ถือว่าใหญ่เติบได้พี่น้องนี่ออกแบบสไตล์แบบร้านไอ้ยังก็ที่เฮาเล่นตะกี้เนาะแสงจันทร์เล่นเนาะอยู่แถวตะวันแดงแถวแสงจันทร์ตะกี้ครับแต่ว่าก็เพิ่นออกแบบงามตัวล่ะ
ครับครับ
โอ้ยเนาะ นี่ละอยากได้อยู่สปป.ลาวอยากเปิดแนวนี่ละแต่ว่าบ่มีทุนคือเพิ่นซะเด้อยากได้ทุนไปเปิดจังซี่อยู่อ้ายว่าแน่นอนเด้เปิดอยู่บ่ลาวแน่นอนเด้
ครับแม่นอยู่ลาว น่าสนครับ
ไอ้เบิ่งสถานที่แล้วแต่ว่า มันหังบ่มีทุนคันมีทุนก็สิเปิดจังซี่ล่ะประมาณซ้ำนี้นี่งบประมาณก็สิบ่หลายปานใด นะครับประมาณล้าน2ล้านเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเฮาหังบ่มีติอย่าว่าหลักล้านหลักแสนก็หายากอยู่เดี๋ยวนี้ อันว่าใช่ดิ
ครับ แม่นครับ
หลักแสนยังบ่มีเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ยเพราะอีถูอีไถเป็นเดือนๆไปซื่อๆมื้อแลงฮะเรียนแนวไหนมื้อแลง
แม่น เล่น
สไตล์รถบ่
คือเก่าล่ะครับแม่นครับ
โอ้สไตล์เขาเรียนตะกี้บ่
ครับผม
ลูกค้าหลาย
โอเคอยู่ครับ
ลูกค้าโอเคเนาะ
ครับ
มื้อละประมาณ100กว่าโต๊ะก็ถือว่าโอเค
ครับครับ
เนาะ พอได้ค่าฟืนค่าไฟค่าทีมงาน
แม่นครับ
นะครับ เดือนหนึ่งก็ บวกลบคูณหารแหละบ่ขาดทุนก็โอเคเนาะ
ครับผม
ใครอยู่ดอกเอื้อยเรา ใจดีอยู่เอื้อยเรา
ครับ
โอ้มืดส่องไปทางบนบัดแสงมาเขาโอ้บังบ่ได้ อันนี้บ่ทันแล้วบันไดคักสันตัวทางข้างเลยเนาะ
ยังบ่แล้ว
มันก็เป็นอำเภอเนาะเป็นลานอยู่ในอำเภอมันก็บ่คือจังหวัดเขาเจ้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่นครับ
เฮาก็ มื้อใดมื้อบ่เนาะแต่ว่าเปิดใหม่ๆก็สิโอเคอยู่เด้
ครับ ครับแม่นครับ
เอาเพราะนั้นฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับแวะเข้ามาเล่นร้าน บำบัดนะครับนั่นซื้อร้านเพิ่นนะครับน้องชาลีอยู่นี่ประจำ
ครับผม
นะครับ น้องชาลีเพิ่นเฝ้าร้านอยู่นี่ประจำเพิ่นเป็นตัวหลักเลยล่ะนะครับเป็นเจ้าของร้านว่าซะเนาะเฮ็ดร้านกับเอื้อยเนาะ
ครับ
แน่นอนแล้วก็สิมีน้องก็อดซิลล่า
ครับ
เอ๊ะก็อดซิลล่านามสกุลยังเนาะตอนนั้นเนาะ ช่วงวังหนึงอัดเพิ่นไปกับบอลเชิญยิ้มเห็นไปกับไอ้บอลเชิญยิ้มไปครับทีมงานอิหยังก็บริษัทฮาไม่จำกัดเนาะ
ครับผม
แม่นครับผู้ใดสิเคยเห็นน้องก็อดซิลล่าตัวน้อยๆ
ครับ
แต่มื้อแลงก็พอกันเดี๋ยวมื้อแลงจังสิจัดให้จักคลิปอยู่ดอกคันบ่มีเสียงเพลง
ครับผม
คือกันมีเสียงเพลงอ้ายถ่ายคลิปบ่ได้
ครับครับ
มันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เจ้าของในร้องบ่สันมาอยู่นี่ร้องเพลงบ่
ลองแน่อยู่ครับ
อาบาได้บีดาโบดาเบงเอา <laughs> เขาส่งผมมันแน่นอนเลยว่าชาลีมาแน่นอนเลย
ครับ
ไปออกไปข้างนอกที่เฮาบาดฮ้อนไว้อยู่ในนี่พาไปกินหยังก็ คือว่าเตรียม
ลาบก้อยต้ม
ลาบก้อยต้มติเอาอาหารจานเดียวบ่ดีกว่าติกะพุ่งกะเพราไปจังซั่นง่ายๆ
ครับครับแต่
เนาะ
เป็น
กะเพราไข่ดาวไปจังซั่นใส่นักร้องว่าได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ตอนข่อยเข้ามานี่บ่โอ้ เอาแม่บ้านเฮือนสวัสดีครับผมอันนี้ก็แม่บ้านว่างันกับแม่ครัวโอ้ยมีแต่นักร้องประจำร้านตัวนี้
โอ้ย นักร้องประจำร้านเขาเรียกว่านักร้องประจำร้านค่ะ
ปาด ครับคุณพี่
ลองฟังเองค่ะ
นี่คุ้มเลยเนาะเจ้าเนาะจ้างแม่ครัวจ้างแม่บ้านมาเป็นนักร้องได้เลย
อันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟเอาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อ เป็นนักเสิร์ฟพร้อม
ทำความสะอาดเมื่อกี้ดูดฝุ่นเยอะ
โอ้ครับเอ้ย
มาเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเป็นเด็กเสิร์ฟ
โอ้ธุรกิจครอบครัวตัวเนี่ย
แม่นบ่บันผู้ใดเลย
เอาเอ้ยเอามันหมานคนมาเที่ยวหลายๆเนาะเอ้ยเนาะนะครับพอได้เจือจุนทีมงานเท่าเนาะเอ้ยเนาะเอาโศกๆมันหมานครับผมนี่แหละครับเอ้ยเจ้าของร้านนะครับมื้อนี้จันร้อยก็ได้แวะเวียนเข้ามาเหรียญน้ำเพิ่นนะครับมาเหรียญน้ำนองชารีนะครับไปใส่ละบาทนี่ไปแบบสวัสดีครับอันนี้แม่หยังเนาะว่าหันแม่ครัวแม่บ้านแล้วบ่เนี่ย
เจ้าของนี่
โอ้เจ้าของเลยคุณเอื้อยเนาะ คุณพ่อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ คุณพ่อก็มาแล้วเจ้าของร้านนะครับ คุณพี่คุณพ่อเจ้าของร้านนะครับคุณพ่อจังไหนก็ยังหนุ่มอยู่กันว่าคุณพ่อก็ดี โอ้67 ปาดคุณพ่อครับ ผมเอื้อนพี่แล้วผมเนี่ยผมก็40กว่าแสดงว่าเอื้อนพี่ได้เนาะ <laughs> ครับผม
เกิดหลังลูกผมอีก
จ้าปาดมีแต่เจ้าของร้าน 3-4 คนอยู่นี่ ร้านหัวแต่เปิดได้อาทิตย์กว่าๆเพิ่นว่านะครับนี่พี่น้องนะครับ หามือเนาะบ่เนาะหามือ
ปิดวันเขาพรรษา
ครับเอาพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับเด้อกันได้ผ่านมาแถวอำเภอพังโคนนะครับแวะมาเล่นน้ำนองชาลีน้องกอดซิล่านะครับทีมงานเก่าจานหลอยมาอยู่นี่เบิดนะครับพี่น้องนะมื้ออื่นว่าสิไปปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ไปน้ำบ่มื้ออื่นนะ
แล้วหน่อยเรียนแต่
คือ ปิดวงมื้ออื่น
พี่วงเนี่ย
ปิดวงปิดฤดูกาล
ครับครับ
แล้วก็เพิ่นก็สิเขา ซ้อมเข้าหยังกันเพิ่นก็พอละช่วงเปิดวงก็สิเป็นออกพรรษาอีกคือเก่า
ครับ
แต่ว่ามื้ออื่นได้ยินว่าสิได้ปิดวง
ครับ
อยู่สนามกีฬากลางหม่องเก่าหรือว่าอยู่โดมกับบ่ฮู้แล้วจังสิโทรถามไอ้ยงยุทธถามพ่อใหญ่แหลมเบิ่งอยู่
ครับครับครับ
เนาะเอาเดี๋ยวจังว่ากันแต่ว่าตอนนี้ไปหาแนวกินก่อนเฮา
ครับ ครับครับ
ไป โอเค แล้วขออนุญาตนะครับเด้อ โอเคเดี๋ยวมื้อแลงมามวนจวดจาดกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้มื้อแลงมาเด้อพี่น้องเด้อมาหาจารย์หลอย นะครับมาหาทีมงานเฮานะครับมาจวดจาดกันอยู่พี่เดี๋ยวน้องชาลีพาไปกินข้าวว่าซั่นปะ ปาดน้องชาลีพามาบุกในครัวเลยบ่ใส่แนวกินน่ะ ปาดเพิ่นว่ามาบุกครัวเลยแน่นอนแต่ว่าแม่ครัวโอ้ยแม่ครัวร้านนี่ก็มีแต่คนตะหักตะแพงแท้ตะออแตะแอะอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยแม่ครัวคือเป็นตะแพงแท้ห่อใส่ถุงไอ้จักคนเนี่ย <laughs> โอเคโอเคนะครับบ่ได้มาบุกฮอดครัวพุ่นพี่น้องบางทีละครัวเพิ่นก็ดีเอาเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะครับทีมงาน นะครับพี่น้องป้องปายกันได้ผ่านมาแถวนี้นะครับแวะมาเล่นน้ำจันเราก็ได้หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเขตนี้นะครับเขตอำเภอนี่หรือว่าจังหวัดสกลนครเฮานะครับแวะมาเล่นน้ำจันลอยได้หรือมื้อแลงอยู่นี่กับน้องชารีกับน้องกอดซิลล่าเนาะ
ครับผม
โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับเดี๋ยวแม่ครัวจะทำกับข้าวให้กินว่าซั่นเพิ่นว่าขอบคุณนะคะคนสวยขอบคุณค่ะ